เราอะตัดสินคนจากหน้าตาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ถูกไม่ใช่หรอใช่ค่ะมันไม่ถูกเลยเราไม่ควรตัดสินอะไรแค่ที่ภายนอกถูกปะแต่อย่างที่บอกค่ะชีวิตสมองและความเป็นมนุษย์ มันไม่ได้ทำงานแบบนั้นถ้าเราอยากใช้ชีวิตให้มันง่ายเราเลยควรจะใส่ใจในเรื่องของการสร้าง first impression ให้ดีถ้าเกิดว่าคุณสร้างได้นะคุณจะได้รับประโยชน์ไม่ว่าจะในการทำงานหรืออะไรก็ตามได้ดีมาก
Everyday charisma.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยคุณรู้สึกแตกต่างกันปะฮัลโหลฮัลโหล น้ำกำลังจะมาพูดถึงเรื่องของความประทับใจแรกค่ะเอาง่ายๆนะเวลาคุณเห็นตัวน้ำเองเนี่ยง่ายๆเปิดคลิปค่ะเปิดคลิปแบบไหนอ่ะความรู้สึกเราอ่ะมันจะแตกต่างกันทันทีเดี๋ยวทำให้เห็นอีกที สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับ Everyday Charisma นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับ Everyday Charisma นะคะสวัสดีค่ะมาพบกับ Everyday Charisma นะคะ ต่างไหมคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเราจะเรียกมันว่า first impression นั่นเอง first impression ค่ะเป็นหนึ่งเรื่องเลยนะคะที่มีการคุยกันมามากมายถกเถียงกันมามากมายว่าเฮ้ยมันจะสร้างความจดจำหรือว่าจะสร้างเป็น personal branding ให้กับคนเราเนี่ยได้มากมายแค่ไหนหรือเฮ้ยมันจะดูเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปไหมเฮ้ยหรือว่ามันจะดูเป็นการที่เราตัดสินคนอื่นเร็วเกินไปไหมอ่ะกับแค่ไม่กี่วิแรกถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองมาเราจะได้เห็น theory หรือว่าทฤษฎีเยอะมากเรื่องของการสร้างความประทับใจแรกว่ามันเกิดขึ้นได้ภายในไม่กี่วินาทีจากที่น้ำอ่านงานวิจัยมานะคะมันมีทั้ง7วินาที9วินาที30วินาที2นาที <laughs> เยอะมากแต่พวกงานวิจัยเหล่านี้ค่ะก็คือเอาเป็นว่าในแวบๆแรกอะวับๆแรกหรือว่าในความรู้สึกช่วงแรกๆที่เราได้เจอกันน่ะมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกกับเราอะได้อย่างไรและมันจะเกิดผลยังไงได้บ้างนะคะเอางี้นำเริ่มต้นด้วยบางงานวิจัยแล้วกันที่มาพูดถึงเรื่องของความประทับใจแรกเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะเราอะคิดแล้วว่าเฮ้ยคนเรามันไม่ควรจะตัดสินกันตั้งแต่แรกอะแต่ชีวิตมันไม่ทำงานแบบนั้นค่ะแล้ววิธีคิดของเราที่จริงๆแล้วอะในความเป็นมนุษย์เราก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเช่นกันงานวิจัยนี้ค่ะเป็นงานวิจัยที่นานมากแล้วนะตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 1977 ค่ะถึงมันจะนานแล้วนะแต่ผลงานวิจัยเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เข้าใจความเป็นมนุษย์เนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะเขาแบ่งผู้ชายกับผู้หญิงค่ะออกเป็น2กลุ่มนะคะโดยที่เขาจะบันทึกการสนทนาหรือว่าบันทึกการคุยโทรศัพท์กันผู้ชายค่ะเขาจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกค่ะจะได้ประวัติและรูปผู้หญิงที่หน้าตาดีและแบบสวยเลยนะคะกลุ่มที่2อ่ะจะได้ประวัติและรูปของผู้หญิงที่หน้าตาแบบชิลๆหน้าตาธรรมดาโดยที่ผู้ชายทั้งสองกลุ่มนี้จะไม่รู้นะคะว่าหน้ากับผู้หญิงที่ได้คุยกันจริงๆอ่ะเป็นคนละคนกันนึกออกว่า ส่วนผู้หญิงอ่ะจะไม่ได้เห็นหน้าผู้ชายแต่จะได้รับแค่ประวัติเท่านั้นเองอ่ะทีนี้ งานทดลองก็เกิดขึ้นค่ะเขาก็ให้ผู้ชายเนี่ยนะคะที่กำรูปกำข้อมูลเนี่ยโทรคุยกันนะคะโทรคุยกันไปโทรคุยกันมาผลการทดลองค่ะออกมาพอเดาได้ปะจริงๆหลายคนน่าจะเดาได้นะคะคนที่ได้รูปผู้หญิงสวยค่ะนะคะเขาบอกว่าพอเห็นปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะคุยนะเขาก็ถามว่าคุณคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคนลักษณะไหนเฮ้ยผู้ชายก็บอกว่า คนที่ได้รูปผู้หญิงสวยนะก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ดูมีความแบบกระตือรือร้นดูเป็นคน active มองโลกในแง่ดีน่าจะแบบเฮ้ยเป็นคนดีเลยล่ะ ส่วนคนที่ได้หน้าตาชิลๆหน่อยก็บอกคนนี้ดูอาจจะเขาก็โอเคนะอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่ก็อาจจะก็โอเคอะไรเงี้ยก็ดูแบบ energy ไม่ค่อยดีหลังจากนั้นค่ะเขาก็มาสัมภาษณ์ผู้หญิงด้วยนะคะผู้หญิงค่ะกลุ่มที่ผู้ชายอ่ะได้รูปไปแล้วบอกว่าหน้าตาดีแต่ไม่ตรงแต่ว่าจริงๆเราไม่ตรงเนี่ยนะผู้หญิงกลุ่มเนี้ยค่ะก็กลับมาบอกว่าเนี่ยผู้ชายกลุ่ม A เนี่ยเขาดูเป็นคนที่กระตือรือร้นมากเลยแล้วเป็นคนที่คุยสนุกจังเลยอ่ะ แต่ผู้หญิงอีกกลุ่มนึงค่ะเป็นผู้หญิงกลุ่ม B อ่ะที่ผู้ชายคิดว่าผู้หญิงกลุ่มเนี้ยหน้าตาแบบธรรมดาบอกก็ผู้หญิงก็บอกว่าพวกนี้ดูเฉยชามากเลยแล้วก็แบบดูเฉยเมยอ่ะดูแบบไม่ได้กระตือรือร้นอะไรมาก นี่คืองานวิจัยถามว่ามันสื่อถึงอะไรค่ะมันสื่อถึงว่า แม้จะยังไม่รู้จักกันน่ะแต่ first impression ที่ดีกว่านะคะมันก็สร้างความกระตือรือร้นหรือสร้างความที่อยากจะรู้จักอยากจะคุยด้วยเนี่ยมากกว่า แต่ถามว่าเฮ้ยเราอะตัดสินคนจากหน้าตาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ถูกไม่ใช่หรอ เอางี้นะน้ำบอกตรงนี้เลยถ้าคุณถามถึง เรื่องของแบบจริยธรรมและคุณธรรมและสิ่งที่มันควรจะเป็นใช่ค่ะมันไม่ถูกเลยเราไม่ควรตัดสินอะไรแค่ที่ภายนอกถูกปะเราควรจะให้โอกาสเราควรที่จะแบบให้ได้เราได้รู้จักกันมากอะ แต่อย่างที่บอกค่ะชีวิตสมองและความเป็นมนุษย์ มันไม่ได้ทำงานแบบนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าวันนี้ถ้าเราอยากใช้ชีวิตให้มันง่ายและทำให้เราอะทำงานและประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ง่ายอะเราเลยควรจะใส่ใจในเรื่องของการสร้าง first impression ให้ดีนั่นเองนะคะ นำยกตัวอย่างง่ายๆอีกเรื่องนึงก็ได้นะเมื่อกี้มันเป็นงานวิจัยที่มันอาจจะแบบมีรายละเอียดเยอะใช่ป่ะถ้าเกิดอีกสักงานวิจัยนึงค่ะที่คุณจะเห็นภาพเราชัดโป๊ะเลยอ่ะมันเป็นงานวิจัยเรื่องของปรากฏการณ์เสื้อกราวค่ะปรากฏการณ์ของเสื้อกราว เสื้อกราวคือเสื้อที่คุณหมอใส่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรานะออกมาให้ข้อมูลค่ะในเรื่องของยาแล้วก็การรักษาทางการแพทย์ถ้าเกิดว่าอ่านใส่เสื้อผ้าปกติแบบเนี้ยเรามาอธิบายคนจะเชื่อถือประมาณนึงแต่คนคนเดียวกันเลยนะคะถ้าเกิดว่าใส่เสื้อกราวหรือว่าเสื้อของคุณหมอเนี่ยมาอธิบายค่ะอยู่ๆค่ะความน่าเชื่อถือเนี่ยจะพุ่งสูงปรี๊ดเลยแล้วคนจะรู้สึกว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริงทั้งที่เป็นข้อมูลชุดเดียวกันถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะมันก็คือ first impression อะในการที่เราตัดสินไปแล้วนะคะว่าเฮ้ยคนที่ใส่เสื้อกราวอะเขาน่าจะมีความรู้ทางด้านการแพทย์เพราะเรามักจะคิดว่าคนที่ใส่เสื้อกราวคือ หมอหรือคนที่มีความรู้ในเรื่องของการรักษาต่างๆนั่นเองนะคะน้ำอยากจะบอกว่าสมองเราเนี่ยนะถ้าใครฟังน้ำมาแบบเรื่อยๆนะคะน้ำพูดเรื่องนี้บ่อยมากสมองค่ะเป็นสิ่งที่ฉลาดแต่ขี้เกียจคนเราค่ะมักจะมองอะไรเป็นภาพรวมเสมอเราก็ตัดสินรวมๆอ่ะเพื่อที่จะลดการใช้พลังงานสมองเนี่ยให้มันแบบใช้น้อยๆอ่ะนะคะฉลาดแต่ขี้เกียจค่ะนี่คือสมองของเรา first impression น่ะถ้าถามว่าแล้วเราจะสร้างได้ยังไงนะคะน้ำบอกว่ามันสำคัญขนาดเนี้ยแล้วมันคือความเป็นมนุษย์ของเราที่มันเป็นมนุษย์ที่แท้จริงเนี่ยแล้วเราจะสร้างได้ยังไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสร้างได้นะคุณจะได้รับประโยชน์จากครั้งต่อๆไปอ่ะไม่ว่าจะในการทำงานหรืออะไรก็ตามได้ดีมากและมีฝาก3ข้อนะคะว่าวันนี้เราจะสร้าง first impression ได้ยังไงนะคะถ้าเรามีโอกาสได้เจอกันนะคะข้อแรกเลยคือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งค่ะยิ้มให้คุณเร็วที่สุด ให้อีกฝ่ายหนึ่งค่ะยิ้มให้คุณเร็วที่สุดส่วนมากเวลาเราคุยเรื่อง first impression เรามักจะบอกว่าเฮ้ยตัวเราเองต้องยิ้มสิเราต้องแบบเฮ้ยเราสดใสสดชื่นใช่ป่ะอันนั้นใช่ค่ะแต่เอาให้มันแบบไปอีก layer นึงเลยอ่ะคือคุณต้องทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเขายิ้มค่ะเพราะว่าอะไรคะคนที่ยิ้มอ่ะคือคนที่มีความสุขคนที่ happy อ่ะคือคนที่รู้สึกดีถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสร้าง first impression อ่ะนอกจากเราอ่ะจะรู้สึก happy เราต้องทำให้คนที่เจอเราอ่ะเขารู้สึกดีถูกป่ะเพราะฉะนั้นค่ะจะทำอะไรอ่ะให้อีกฝ่ายหนึ่งยิ้มเร็วที่สุด ก็คือการส่งยิ้มนั่นเองนะคะอย่างแรกค่ะคือเวลาที่เรายิ้มอ่ะยิ้มอ่ะมันเป็นการส่งสัญญาณอัตโนมัติอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเรายิ้มเขาก็จะยิ้มนะคะเรื่องของการยิ้มเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่นำว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาแต่ทรงพลังมากเลยค่ะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขายิ้มให้เร็วที่สุดอาจจะเกิดจากการที่เรายิ้มอาจจะเกิดจากการที่เราทักทายค่ะอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยคุยกันในเรื่องที่มันดีๆก็ได้นะคะซึ่งมันก็จะต่อยอดมาที่ข้อ2เลยค่ะพอทำให้เขายิ้มได้นะคะเรื่องต่อมาข้อที่2คือให้คุณค่ะพร้อมบวกอยู่ตลอดเวลาคือพร้อมบวกเนี่ยไม่ได้หมายถึงแบบร่างกายต้องการการปะทะนะคะแต่หมายถึงว่าพร้อมในการคุยเรื่องบวกนั่นเองนะคะพร้อมในการคุยเรื่องบวกค่ะเวลาที่เราอ่ะต้องเจอใครต้องพบใครสร้างความประทับใจให้ใครนะคะอาวุธที่คุณต้องพกไปคือเรื่องบวกบวกที่เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่น การทักเขาในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นเรื่องดีๆในตัวเขาอย่างเช่นเฮ้ยวันนี้หน้าตาสดใสมากเลยนะเฮ้ยวันนี้นี่โหใส่เสื้อสีแบบสดใสมากเลยหรือโอ้โหวันนี้แต่งตัวหล่อมาเลยเฮ้ยสูทเนี้ยบนะเนี่ยการทักแบบนี้ทักในเรื่องบวกๆก็จะทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกเราคุยกันใน vibe ที่มันดีขึ้นนะคะหรือว่าเราเนี่ยให้ลองคุยในเรื่องราวที่เป็นเชิงบวกมากขึ้นอย่างเช่นบางคนอ่ะเวลาเจอกันค่ะชอบทักอะไรหรือว่าเฮ้ยวันนี้รถติดไหมอ่ะโอ้รถติดมากเลยเนาะโอ้ไม่รู้ทำไมช่วงนี้รถติดมากเลยอากาศก็ร้อนฝุ่นก็เยอะโอ้โห <laughs> มาถึงก็แบบคุยเรื่องปวดหัวมาก่อนเลยนะคะ ความประทับใจนะคะ เอาใหม่นะคะ เวลาเราคุยให้เราพยายามลองหาเรื่องมาบุกคุยกันอย่างเช่น เนี่ยมากินกาแฟร้านนี้จริงๆอ่ะที่ชวนมากินกาแฟร้านนี้เพราะกาแฟร้านนี้มันเป็นกาแฟที่แบบคุณภาพดีมากเลยเนี่ยได้ลองเมนูนี้หรือยังถ้าเกิดว่ากินคู่กับขนมอันเนี้ยเราชอบมากเดี๋ยวเราแบบแนะนำให้กินนึกออกปะเนี่ยเวลาคุยอะไรเรื่องบวกๆค่ะมันก็จะพาเราไปในแบบenvironment หรือว่าพาไปใน vibe ที่มันเป็น vibe ที่ happy พอเรา happy มันก็จะเชื่อมมาถึงข้อหนึ่งเหมือนกันเรายิ้มเขายิ้มเห็นปะมันก็จะเริ่มเป็นวงจรนะคะส่วนข้อที่3ค่ะก็คืออันเนี้ยต้องทำก่อนออกจากบ้านข้อที่3นี่เราแบบทำก่อนออกจากบ้านเลยนะคือคุณต้องเตรียมการตีความให้ดีค่ะเพื่อจะให้แมทช์กับความต้องการของคนที่เราไปเจอ ข้อนี้การเตรียมการการตีความแปลว่าอะไรคะการเตรียมการการตีความเนี่ยมันแปลว่าวันนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะไปเจอใครแล้วคุณจะต้องเตรียมตัวแบบไหนเพื่อให้เขาเนี่ยประทับใจและรู้สึกว่าเขากับเราเนี่ยคุยกันได้ง่ายๆหรือว่าจะสามารถเข้าถึงกันได้ง่ายๆนั่นเองอย่างเช่นสมมติว่าวันนี้เราจะไปเจอเพื่อนค่ะการตีความของเพื่อนก็คือไปเจอเพื่อนที่รู้สึกสนิทใจคุยกันได้ง่ายๆการสร้างความประทับใจอ่ะมันก็อาจจะเป็นการที่แบบวันนี้คุณก็แต่งตัวง่ายๆชิวๆการเข้าถึงได้ใช่ป่ะแต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณต้องไปเจอคนที่แบบ first met คือเจอครั้งแรกอ่ะแล้วเป็นลูกค้าคนสำคัญแล้วคุณจะต้องรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องดีลงานอีกหลายๆโปรเจกต์เลยทำไงอ่ะ ต้องแต่งหน้าทำผมป่ะ ต้องใส่สูทป่ะหรือว่าเฮ้ยต้องใส่รองเท้าที่มันแบบดูแบบทำความสะอาดรองเท้ามาป่ะนะคะถ้าเกิดคุณต้องไปเจอลูกค้าคนสำคัญแต่ลูกค้าเนี่ยเขาค่อนข้างชิลคุณก็อาจจะชิลได้ประมาณหนึ่งแต่ก็ต้องใส่สูทให้ดูภูมิฐานหน่อยแต่ถ้าวันนี้คุณจะต้องไปเจอลูกค้าคนสำคัญเหมือนกันแต่เป็นแบบโหเป็นระดับผู้บริหารน่ะการเตรียมความประทับใจคุณก็อาจต้องเนียบทั้งตัวคุณเนี่ยต้องใส่สูทกับกางเกงที่มันสีเข้ากันไม่ใส่กางเกงยีนแต่ว่าใส่เป็นกางเกงสแล็กแบบเนี้ยอันนี้คือการตีความการที่เราอ่ะเตรียมตัวและตั้งความประทับใจไปก่อนน่ะมันจะสร้างหลายอย่างมากเลยนะอย่างแรกคือโอเค first impression มันเกิดแน่นอนแต่อย่างที่สองที่มันสำคัญเนี่ยคือมันจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองค่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะรู้กาลเทศะอะเฮ้ยเราแต่งตัวได้แบบดีอะเฮ้ยเราเตรียมความมั่นใจมาดีเราเตรียมการทักทายมาดีเราเตรียมเรื่องที่จะคุยเนี่ยมาได้แบบเป็นอย่างแบบ ทำการบ้านอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นอะการที่เราจะไปเจอใครอะ first impression อะหลายคนจะบอกว่ามันก็อาจจะเกิดโดยไม่ตั้งใจป่ะ น้ำบอกตรงนี้เลยนะคะคุณต้องตั้งใจค่ะสร้างให้มันเกิดแล้วมันไม่ได้ยากจนเกินไปนั่นคือการที่เราอ่ะมีสติกับการใช้ชีวิตว่าวันนี้เรากำลังจะเจอใครเรากำลังจะทำอะไร น้ำบอกเลยนะในยุคนี้ค่ะถ้าเกิดเรากลับไปที่งานวิจัยแรกที่เราคุยกันคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็แบบ beauty privilege อะดิคนที่หน้าตาดีก็จะมีโอกาสทางการใช้ชีวิตและสังคมมากกว่า เอาจริงๆนะ ในยุคนี้ค่ะ ความสวยความหล่อความหน้าตาดี มันคือทักษะที่ฝึกได้ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเจอใครแล้วเฮ้ยเราบอกโหสวยจังเลยอ่ะเขาอาจจะขอบคุณ แต่ถ้าคุณมีโอกาสได้คุยกับเขาลึกๆนะ กว่าเขาจะสวยได้แบบเนี้ย กว่าเขาจะหล่อได้ขนาดเนี้ย มันไม่ตื่นมาแล้วหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เราต้องฝึกตัวเองมากเลยอ่ะ คุณลองไปคุยกับนางแบบดิ นางแบบอ่ะ สิ่งที่เขาดีคืออะไร ระเบียบร่างกาย ถามว่าตื่นมาก็ระเบียบร่างกายดีเลยป่ะโอ้โห กว่าจะฝึกเดิน กว่าจะฝึกหลังตรง กว่าจะฝึกให้แบบร่างกายมันแบบขยับอย่างมีเสน่ห์อ่ะ เขาต้องฝึกเยอะมาก หรือคุณบอกเฮ้ยคนนี้ทำไมแบบผิวดีจังเลย โอ้โห ถามว่าดีทุกวันนี้มาร์กหน้านี่เต็มตู้เย็นเลยนะบอกว่า เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เราจะมีบุคลิกภาพดีหน้าตาดีเพื่อสร้าง first impression มันคือทักษะและทุกคนฝึกได้ จากตัวน้ำเองที่น้ำสอนเรื่องของการปรับบุคลิกภาพและการสื่อสาร น้ำยืนยันจริงๆนะคะว่าเรื่องนี้ฝึกได้ และคุณก็ควรจะให้ความสำคัญเพื่อให้การทำงานและการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยดี น้ำขอจบ EP นี้นะด้วยอีกหนึ่งงานวิจัยเลยดีกว่า เพื่อที่จะยืนยันว่าความประทับใจแรกมันสำคัญจริงๆ นั่นคือในเรื่องของการสัมภาษณ์งานค่ะ เขาบอกว่าไม่ว่าการสัมภาษณ์งานนะคะจะยาวแค่ไหนอ่ะ20 หรือ 30 นาที แต่คนสัมภาษณ์ค่ะ เขาเนี่ยตัดสินผู้ที่มาสัมภาษณ์เนี่ยภายในแค่ไม่เกิน 20 หรือ 30 วิแรก จาก first impression จากความมั่นใจ จาก manner เนี่ยที่มันดี เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญเรื่องนี้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ค่ะก็ใครนะคะที่ชื่นชอบในเรื่องของการสร้าง first impression น่ะลองมาคอมเมนต์ดูก็ได้นะคะว่าสำหรับตัวเราเองเนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องนี้ในจุดไหนบ้างในมิติไหนบ้างและเรามีการพัฒนาตัวเองยังไงให้เราสามารถสร้าง first impression กับคนรอบข้างได้ดี เดี๋ยวเรามาคอมเมนต์กันไว้เลยนะคะ และถ้าใครค่ะอยากจะได้เคล็ดลับดีๆในการใช้ชีวิตแบบสนุกนะคะ ก็อย่าลืมติดตาม Everyday Charisma นะคะ กด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ